AtomicHabits เคล็ดลับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ที่ส่งผลใหญ่ในชีวิตและธุรกิจ หนังสือเล่มนี้เริ่มจากโจทย์สำคัญว่าทำไมคนส่วนใหญ่ล้มเหลวในการเปลี่ยนนิสัยที่อยากทำให้สำเร็จ คำตอบไม่ใช่เพราะขาดความตั้งใจ แต่เพราะพยายามเปลี่ยนแบบผิดวิธี หรือพยายามเปลี่ยนเยอะเกินไปในครั้งเดียว James Clear เล่าว่า นิสัยเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่อง AtomicHabits คือพลังจริงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างยั่งยืนได้ ลองนึกภาพชีวิตที่คุณอยากเปลี่ยนบางอย่าง เช่น อยากมีวินัยออกกำลังกาย อยากจัดการเวลาได้ดีขึ้น หรืออยากมีทีมงานที่ทำงานแบบมือโปร แต่พอจะเริ่มมันยากกว่าที่คิด ต้องทำเยอะ ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะๆ สุดท้ายก็ท้อ ถอยกลับไปเหมือนเดิม นี่แหละคือเหตุผลที่ James Clear เขียน AtomicHabits เพราะเขาเห็นว่าการเปลี่ยนนิสัยครั้งใหญ่ ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในวันเดียว แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สะสม จุดเริ่มต้น นิสัยเล็กๆ ที่เรียกว่า อะตอม เล่มนี้เน้นที่คำว่าอะตอม หรือ atomic คือสิ่งเล็กที่สุดที่ยังมีพลัง นิสัยเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้าทำต่อเนื่อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นทุกวัน ผ่านไป หนึ่ง ปี บอสจะดีขึ้นมากกว่า สามสิบเจ็ด เท่า ทำไมคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่มีแรงบันดาลใจ แต่เพราะพยายามเปลี่ยนทีละมากๆ จนล้มเหลวและเลิกไป คนชอบตั้งเป้าหมายใหญ่ แต่ไม่ค่อยสนใจระบบ หรือกระบวนการที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จจริง ๆ ระบบสำคัญกว่าผลลัพธ์ James Clear บอกว่า อย่ามองแค่เป้าหมาย แต่ให้โฟกัสที่ระบบที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น ถ้าบอสอยากลดน้ำหนัก ไม่ใช่แค่คิดเรื่องน้ำหนักบนตราชั่ง แต่ต้องสร้างระบบกินอาหารดี และออกกำลังกายทุกวัน ถ้าบอสอยากธุรกิจโต ไม่ใช่แค่คิดยอดขาย แต่ต้องสร้างระบบทำงาน การติดต่อลูกค้า การจัดการเวลาที่ทำให้ทุกอย่างเดินไปได้อย่างต่อเนื่อง กฎทอง สี่ ข้อในการสร้างนิสัย The Four Laws of Behavioral Change. Make it obvious. ทำให้นิสัยนั้นเห็นไว้ชัด เช่น ถ้าบอสอยากออกกำลังกาย ให้วางชุดกีฬาไว้ในที่เห็นชัดเจน วิธีนี้จะช่วยให้สมองรู้ว่า นี่คือเวลาที่ต้องออกกำลังกาย โดยไม่ต้องคิดมาก Make it attractive. ทำให้นิสัยนั้นน่าทำ ผูกนิสัยกับสิ่งที่บอสชอบ เช่น ฟังเพลงโปรดระหว่างวิ่ง ถ้านิสัยนั้นน่าเบื่อ ไม่มีแรงจูงใจ บอสจะเลิกทำเร็ว Make it easy. ทำให้นิสัยนั้นง่ายที่สุด ถ้าบอสตั้งเป้าวิ่ง สิบ กิโลเมตร แต่ทุกครั้งที่วิ่งรู้สึกเหนื่อยและลำบาก บอสจะเลิก แต่ถ้าลดเป้าเป็นวิ่ง หนึ่ง กิโล หรือเดินเร็วก็จะทำง่ายขึ้น และทำต่อเนื่องกว่า Make it satisfying ทำให้นิสัยนั้นรู้สึกดี ให้สมองรู้ว่านิสัยนี้ให้รางวัล เช่นเก็บสถิติว่าออกกำลังกายครบกี่วันแล้ว หรือให้รางวัลตัวเองหลังทำงานเสร็จ ทำให้บอสอยากกลับมาทำซ้ำ เพราะรู้สึกว่าคุ้มค่า เทคนิคเสริม ต่อยอดนิสัย Habit Stacking นี่คือเคล็ดลับที่ช่วยให้บอสไม่ลืมทำสิ่งใหม่ๆ โดยนำนิสัยใหม่ไปต่อกับนิสัยเก่าที่ทำเป็นประจำแล้ว เช่น หลังแปรงฟันก็จะจดเป้าหมายวันละหนึ่งนาที ใช้พลังของนิสัยเก่าช่วยดึงนิสัยใหม่เข้ามาได้ง่ายกว่า สภาพแวดล้อมสำคัญกว่าความตั้งใจ James Clear เน้นย้ำว่า ไม่ใช่แค่เรื่องวินัย แต่เป็นการออกแบบสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการทำสิ่งที่ต้องการ ถ้าบอสอยากลดการเล่นมือถือเวลางาน ก็เก็บมือถือไว้ในที่ลับสายตา ถ้าอยากอ่านหนังสือมากขึ้น ให้วางหนังสือไว้ในที่บอสเห็นบ่อยๆ สภาพแวดล้อมที่ดี คือตัวช่วยสำคัญที่ทำให้บอสทำสิ่งที่ดีได้อย่างอัตโนมัติ เปลี่ยนสิ่งที่อยากทำเป็นสิ่งที่เป็นตัวตน นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้นิสัยยั่งยืน James Clear แนะนำให้เปลี่ยนคำถามจาก ฉันอยากทำอะไร เป็น ฉันอยากเป็นคนแบบไหน เช่น แทนที่จะบอกว่าฉันอยากออกกำลังกาย ให้บอกว่า ฉันคือคนที่รักสุขภาพและออกกำลังกายเป็นประจำ เมื่อเป็นตัวตนแล้วการทำสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ต้องฝืน การจัดการกับความล้มเหลว ไม่มีใครเปลี่ยนนิสัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกวัน แต่สำคัญที่สุดคือ กลับมาให้เร็ว ถ้าวันไหนพลาดไม่ต้องเครียด แต่ต้องตั้งใจกลับมาทำใหม่วันถัดไป ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงเหมาะกับเจ้าของธุรกิจ เพราะความสำเร็จทางธุรกิจ คือการสร้างระบบที่ทำงานได้ดีต่อเนื่อง นิสัยเล็กๆ เช่นการวางแผน การสื่อสาร การแก้ปัญหา จะรวมตัวกันเป็นผลลัพธ์ใหญ่ ถ้าบอสเข้าใจและใช้หลักนี้กับตัวเองและทีม บอสจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในชีวิตส่วนตัวและธุรกิจอย่างชัดเจน